ชาวทั้งภูมิภาคเขมรแห่อับอายกันทั้งประเทศ หลังเวียดนามบุกถล่มด่ากราด เมื่อตำรวจเขมรเถื่อนชั่ว คุกคามสาวเวียดนามไร้จรรยาบรรณ โดยก็ได้เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนกันเลยทีเดียว หลังเกิดเหตุตำรวจและนักข่าวเขมรสุดไร้จรรยาบรรณพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อผู้ต้องหาหญิงชาวเวียดนาม สำหรับเหตุการณ์นี้เองก็ต้องเท้าความกันก่อนนะครับ ว่าเหตุการณ์ได้รายงานจากสื่อหลักของประเทศกัมพูชา รายงานว่าช่วงเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ศาลจังหวัดสวายเลียงประเทศกัมพูชา กองวงจรสามารถที่บันทึกภาพนาทีนักโทษชายชาวเวียดนามกำลังถูกนำตัวลงจากรถควบคุมผู้ต้องหาในลานจอดรถ ก่อนที่หญิงต้องสงสัยซึ่งสวมหมวกแก๊ปพยืนรออยู่ล่วงหน้า จะยื่นอาวุธปืนให้นักโทษชายคนดังกล่าว หลังได้รับอาวุธปรากฏว่านักโทษชายชาวเวียดนาม ได้ชักปืนขึ้นมาข่มขู่เจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนจะวิ่งหลบหนีออกทางประตูศาลพร้อมกลุ่มนักโทษที่ฉวยจังหวะหลบหนีตามไปด้วยสำนักข่าวคแมไทม์เปิดเผยต่ออีกว่า นักโทษรายนี้ถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยรายสำคัญในเครือข่ายพนันออนไลน์รายใหญ่ และถูกนำตัวมาขึ้นศาลในช่วงเช้า ขณะที่กลุ่มผู้สมรู้ร่วมคิด ใช้จังหวะดังกล่าววางแผนชิงตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชายืนยันว่าสามารถจับกลุ่มนักโทษรายดังกล่าวได้แล้วในเวลาต่อมา พร้อมตรวจยึดรถยนต์ที่ใช้ในการหลบหนี และขณะนี้กำลังเร่งไล่ล่าผู้ร่วมขบวนการที่เหลือ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชายืนยันว่าจับกลุ่มนักโทษรายดังกล่าว รวมถึงผู้ที่ช่วยเหลือถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ทั้งหมดรวม หก คน แต่ทว่าก็ได้มีคลิปเหตุการณ์นะครับที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ ที่ปรากฏให้เห็นหญิงชาวเวียดนามผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจฝ่ายเขมรควบคุมตัวไปนั้น แต่กลับมีเจ้าหน้าที่บางนาย แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทั้งการพูดจาลวนลามเชิงคุกคามทางเพศ แตะต้องร่างกาย จับแก้ม จับตัวและหยอกล้อขณะถ่ายคลิป ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้น แม้ผู้ถูกกระทำจะเป็นผู้ต้องหาก็ตาม ซึ่งต่อกับเหตุการณ์นี้ก็สร้างความไม่พอใจอย่างกว้างขวาง โดยหลายฝ่ายตั้งคำถามถึงมาตรฐานวิชาชีพตำรวจและความปลอดภัยของผู้ต้องหา เพราะหากต่อหน้าผู้คนจำนวนมากยังกล้ากระทำเช่นนี้ ก็ยิ่งทำให้เกิดความกังวลว่าหลังจากนี้ หญิงสาวรายนี้จะถูกนำตัวไปควบคุมในสถานที่ปิด จะยังปลอดภัยหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในช่วงกลางดึก ก็มีการปลดนักข่าวและยึดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพหลังนำคลิปดังกล่าวเผยแพร่ โดยถูกกล่าวหาว่าเป็นการสร้างความเสียหาย ซึ่งทำให้หลายฝ่ายมองว่าทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเขมรและสื่อในประเทศกำลังเผชิญปัญหาด้านความเป็นมืออาชีพอย่างหนัก และกรณีนี้กำลังได้รับการจับตามองจากสังคมโลก ว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะถูกตรวจสอบหรือไม่ และชะตากรรมของผู้ต้องหาหญิงชาวเวียดนามรายนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
โดยหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่นะครับก็ทำเอาชาวเขมรจำนวนมากแห่อับอายขายขี้หน้าทันที จนแห่เม้นให้ลบคลิปออกซะ พวกเสียมจะได้ไม่พูดถึงเราในทางไม่ดี แต่แน่นอนจะลบตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะน้องแหมน เพราะไทยออกข่าวกันตรึมแล้วจ้า ขณะเดียวกันนะครับด้านฝั่งเวียดนามก็ไม่น้อยหน้ามีทัวร์เวียดนามลงเขมรอย่างหนักเป็นกระแสแรงมากในตอนนี้โดยเพจดังเวียดนามโพสต์ว่าพฤติกรรมของตำรวจกัมพูชาสาวเวียดนามถูกปล้นไม่สำเร็จถูกตำรวจกัมพูชาจับระหว่างทางบังคับสาวกลับกลุ่มตำรวจกัมพูชาด่าสะกิดคำหยาบกวนควักแก้มสาวอย่าลืมนะตอนนี้เธอเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยศาลยังไม่ตัดสินว่ามีความผิดหรือไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจชายไม่มีสิทธิ์แสดงพฤติกรรมเช่นนี้กับผู้หญิงแม้ศาลจะตัดสินว่าเป็นผู้กระทำความผิดก็ตาม มันเป็นไร้มนุษยธรรมสำหรับคนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ซึ่งยอมจำนน และจากโพสต์ของเพจดังเวียดนามนะครับก็ได้มีชาวเขมรจำนวนมหาศาลกันเลยออกมาด่าเขมรกันเพียบ อย่างเม้นนี้ก็บอกว่าตำรวจเขมรมันชั่วช้าขนาดนี้เลยเหรอ คอมเมนต์ถัดมาครับตามที่ตำรวจเขมรแปลเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นสวยและมีหน้าอกใหญ่มากคำพูดแบบนี้ชัดเจนว่าเป็นการคุกคามทางเพศชัดๆความคิดเห็นต่อมาครับไม่เข้าใจว่าประเทศแบบนั้นอยู่ในอาเซียนได้ยังไงควรไล่ออกเถอะมีใครอยากให้มันอยู่ไหมประเทศผมโง่เองที่รับมันเข้า เม้นถัดไปครับผู้เขมรน่ะมันเกลียดคนเวียดนามเราอยู่แล้วมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะเหยียบซ้ำไม่ว่ามีความผิดหรือไม่ ต่อมาก็เม้นว่าถึงจะเป็นผู้ต้องหาก็ไม่ควรโดนลวนลามแบบนี้พวกมันกลางน่ารังเกียจจริงๆโคตรพวกเลวระยำ ความคิดเห็นต่อไปครับตำรวจเขมรนี่ป่าเถื่อนเหมือนพวกอันธพาลจริงๆต่อมาครับแชร์ให้เพื่อนเขมรดูหน่อยมายกย่องความมีอัธยาศัยของพวกเขาดิ สุดท้ายนะครับก็เมนไว้ว่าคนกัมพูชาเกือบทุกคนมีนิสัยน่าขยักขยังแบบนี้แหละถ้าเป็นที่อื่นแขนขาห้อยตองแต่งแล้วตัวพรุนเป็นรูไปแล้วไม่ต้องมาพูดเรื่องมนุษยธรรมดูซูดานสิเข้าฟันหัวผ่าเป็นชิ้นๆเลย
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า